พี่ปุ๊กเดี๋ยวสปอต สปอตก็คือตัวขวานะ ค่ะ ต้องต้องต่อจากนี้เหรอ เปิด กดกดตรงนี้ค่ะตัวสามสิบวิได้ค่ะ โอเคค่ะแล้วก็เข้าเลยค่ะแล้วก็เปิดนาฬิกาเลย จากตัวสามสิบวิมาแล้วก็เปิดนาฬิกา นี่ค่ะ ติดตามเลย จ้ะ ได้ค่ะโอเคค่ะพี่ปุ๊กเปิดสปอตเลยค่ะ
สุดยอดงานใหญ่แห่งปียอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยิ่งใหญ่สมการรอคอยเพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบ สาม ทศวรรษที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนมรดกโลก พบกับไฮไลท์การแสดงแสงเสียงสุดอลังการ วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อย่าลืมพกบัตรประชาชน พร้อมแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มไปสวมชุดไทยเที่ยวงานอย่างสบายใจ รูปแบบวิถีใหม่ New Normal
ชีวิตวิถีใหม่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบเช่นเคยนะคะ ทุกวันอังคารนะคะ กับช่วงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับคุณ มาริตานะคะมนทกใหญ่นะคะ จากกลุ่มงาน
อนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะจากกลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Covid Free Setting นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันว่ามันคืออะไร แล้วมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ แล้วใครบ้างที่จะต้อง ผ่านเกณฑ์การประเมินของ Covid Free Setting นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรามาฟัง กำหนดการปฏิบัติราชการของผู้บริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคมค่ะ เริ่มด้วยนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวิรชัย นคมาศ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ ห้าสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมอยุธยาชั้น สาม อาคาร สี่ ชั้น ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วม ร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมดาราชั้นสอง โรงแรมกรุงศรีริเวอร์ เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมอยุธยาชั้นสาม อาคารสี่ชั้น ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ สมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวง ราชสารินีสิริพัชระมหาวชรราชธิดาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วิหารหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ ลำดับถัดไปนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์ สิบนาฬิกาเป็นประธานการประชุมเปิดโครงการส่งเสริมประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อการดำเนินชีวิตที่เป็นสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ และ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประธานพิธีมอบเงินพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยณ ที่ว่าการอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตนะคะ ณ วิหารหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถัดไปค่ะ นางสรัญพัฒน์ประโมทาการองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสามนาฬิกาหารือข้อราชการกับอัยการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณห้องปฏิบัติราชการ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประธานในการประชุมคณะที่ปรึกษาและคณะทำงานโครงการแก้ไขปัญหา ผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณห้องประชุมมหาธาตุชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตณวิหารหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยา ลำดับถัดไปนะคะ นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณห้องประชุมอโยธยาชั้นสามอาคารสี่ชั้นศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นประธานการประชุมประเมินความจำเป็นที่จะต้องป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุมพุทธไทยสวรรค์ชั้นหนึ่งอาคารสี่ชั้นศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเวลา สิบสี่นาฬิกา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินณห้องประชุมบึงพระรามชั้นหนึ่งอาคารสี่ชั้นศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถัดไปค่ะนายประทีปการมิ การมิตรีการมิตรีนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีร่วมประชุมคณะกรรมการ ร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนณห้องดาราชั้นสองโรงแรมกรุงศรีริเวอร์และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประจำศูนย์อำนวยการสอบจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุม มงคลบพิตรชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกำหนดการของของผู้บริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำวันอังคารที่เจ็ดธันวาคมค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง Covid Free Setting ค่ะเดี๋ยวให้ให้น้องยูนะคะเล่าให้ฟังหน่อยว่า Covid Free Setting ที่เราได้ยินกันน้องกับอีกอันหนึ่งก็คือ Thai Stop COVID ทู Plus นะคะสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไงหรือว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าอะไรอย่างไรก็ตามเดี๋ยวให้น้องยูได้มาทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมกันค่ะ
ก็ในส่วนของ Covid Free Setting นะคะ ก็กับไทย Stop COVID ทู Plus นะคะ จริงๆแล้วนะคะ พี่ปุ๊กมันคือตัวเดียวกัน
อ๋อคือเรื่องเดียวกัน
ใช่มันคือเรื่องเดียวกันนะคะคือแต่ก่อนแรกเนี้ยเราจะได้ยินแค่ว่าไทย
ค่ะ
Stop COVID Plus
ค่ะ
แต่พอด้วยสถานการณ์ที่เราจะเตรียมการเปิดเมืองเปิดประเทศนะคะเราก็เลยยกระดับจากไทย
ค่ะ
Stop COVID Plus เป็นไทย Stop COVID ทู Plus
อ๋อค่ะ
เออใช่ค่ะ แล้วก็ไปถึงโยงไปถึง Covid Free Setting
ค่ะ
ก็คือมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กรนะคะ ในการเตรียมการเปิดเมืองเปิดประเทศของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนไทย Stop Covid Plus ของเราเราจะไม่ได้แบ่งเป็นแต่ละด้าน
ค่ะ
ว่าอ่าเราจะต้องทำอะไรบ้างจะเป็นภาพรวมเลยนะคะในส่วนของมาตรการแต่พอมาถึงในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Covid Free Setting หรือไทย Stop Covid ทู Plus นะคะ
ค่ะ
เราจะแบ่งกันด้วยเป็นแบ่งกันเป็นสามด้านค่ะพี่ปุ๊ก
อ๋อเข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิ่มดูเป็นรูปธรรมมากขึ้นคือเข้าใจมากขึ้นอ่ะ
ใช คือจริงๆใช่ ใช่ค่ะคือเราจะแบ่งเป็นข้อออกมานะคะที่แรกเรารวมกันมาเลยแต่ตอนนี้เราจะแบ่งเป็นด้านออกมาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะมีด้านอะไรบ้างคะ
อ่าก็คือด้านที่หนึ่งนะคะก็คือการจัดสภาพแวดล้อมของเรานะคะ
ค่ะ อ๋อ
ขอ
เป็นในเรื่องของส่วนของสภาพแวดล้อมของสถาน่ที่นั้น
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะว่าจะต้องดำเนินการด้านการสิ่งแวดล้อมนะคะในเรื่องของการจัดการด้านความสะอาดนะคะการเว้นระยะห่างนะคะแล้วก็การที่ทำให้ไม่แออัดแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะสภาพแวดล้อมของเรานะคะการระบายอากาศจะต้องดีด้วยค่ะพี่ปุ๊ก
ๆค่ะ อืมอันนี้ในส่วนของการจัดการของสภาพแวดล้อมค่ะด้านที่สองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ด้านที่สองนะคะก็จะเป็นในด้านของการที่เป็นผู้ให้บริการนะคะก็คืออาจจะเป็นในส่วนของพนักงานในร้านนะคะที่จะให้บริการกับประชาชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนนี้นะคะก็คือว่าผู้ให้บริการนะคะจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนค่ะพี่ปุ๊ก
อ๋อแสดง่ว่าถ้าไม่ได้ผ่านการฉีดวัคซีนมาเลยอาจจะเปิดให้บริการไม่ได้ในทุกๆของสถานบริการนั้นๆค่ะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ก็คือจะต้องฉีดวัคซีนจริงๆแล้วก็อยากให้ครบตามเกณฑ์นะคะอย่างน้อยก็คือสองเข็มเลยยิ่งยิ่งดีนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นเข็มแรกอยู่นะคะก็ ด้านที่จะเป็นในส่วนของการให้บริการก็อาจจะมีการตรวจสุ่มตรวจ เอ ที เค บ้าง
ค่ะ
เพื่อจะให้สร้างความเชื่อมั่นกับคนที่มาใช้บริการนะคะ
อืมค่ะค่ะ
ใช่แล้วก็อีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทำพฤติกรรมความเสี่ยงการคัดกรองความเสี่ยงค่ะด้วยไทยเซฟไทย
อันนี้ใครเป็นคนทำคะไทยเซฟไทย
อ่าไทยเซฟไทยอ่ะอันนี้เป็นเราทำได้ทั้งหมดเลยค่ะพี่ปุ๊ก
ค่ะ
ทั้งเป็นผู้ให้บริการคือในส่วนของว่าคนที่อยู่ในร้านคนที่เป็นพนักงานในร้านว่าเช้ามาเนี่ยเราก็
ค่ะ
คีย์ระบบก่อนเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะไทยเซฟไทยแล้วเราก็จะได้ประเมินความเสี่ยงว่าวันนี้เราอยู่ในระดับความเสี่ยงไหน
อื
ใช่เราอยู่
มค่ะแสดงว่า ผู้ให้บริการก็ไปประเมินไทยเซฟไทยได้
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้รับบริการประเมินได้ไหม
ประเมินได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อได้ทั้งสองฝ่าย
ใช่ประเมินได้ทั้งสองฝ่าย
เหมือนประเมินความเสี่ยงของตัวเองว่าในวันนี้เราเสี่ยงไหมมากน้อยแค่ไหนเราจะได้เตรียมความพร้อมของตัวเองเวลาที่เราจะออกไปทำกิจกรรมต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะซึ่งในส่วนของไทยเซฟไทยก็อยากประชาสัมพันธ์เลยค่ะว่าในส่วนของไทยเซฟไทยเนี่ยเราจะบอกทั้งหมดเลยว่าวันนี้เราไปพื้นที่เสี่ยงมาหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อและเราไปอยู่กับใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อจะได้ประเมินความเสี่ยงของตัวเราเองนะคะว่าเราอยู่ในระดับความเสี่ยงไหน
ค่ะ
อ่าส่วนข้อที่สามนะคะก็คือจะเป็นการจัดการในส่วนของผู้รับบริการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนของผู้รับบริการอย่างที่หนึ่งเลยเรามาใช้บริการนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะเราก็ควรที่จะมี
ค่ะ
หลักฐานนะคะการฉีดวัคซีนของเราเองนะคะ ว่าเราได้ฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์แล้ว
อ๋อเวลาที่เราจะไปรับบริการในสถานที่นั้น
ใช่
ใช่นะเหมือนอย่างเหมือนเหมือนอย่างที่วัดตะโกเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เคยไปเคยได้ไปมานะคะวัดตะโกก็จะต้องมี มีการแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนว่าครบสองเข็มหรือไม่หรือว่าเป็นการตรวจ
ใช่ ใช่
เอ ที เค ภายในกี่ชั่วโมงก็ว่าไปอีกทีนึงเป็นเป็นเงื่อนไขค่ะ
ใช่ค่ะเจ็ดสิบสองชั่วโมง
เป็นเงื่อนไขของแต่ละสถานที่นั้นๆที่จะที่จะจำกัด
ใช่ค่ะ
การให้บริการนักท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าที่ใดจะออกมาตรการแบบไหน
ใช่
แต่ที่แน่ๆต้องมีการแสดงหลักฐานในการฉีดวัคซีน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ไปไหนก็คืออย่างแรกเลยคือเราต้องพก วัคซีนฉีดการฉีด
อ่าใบใบใบที่เราได้มาจากที่โรงพยาบาล
วัคซีนเนี่ย ใช่
หากไม่มีใบแต่มีแอปหมอพร้อมในโทรศัพท์ก็สามารถแชร์เอ่อ
ให้ดูได้
ให้ดูได้นะคะในนั้นอันนั้นก็คือจะเป็นอันเดียวกันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น
หกสามด้าน
สามด้าน ของ COVID Free Setting นะคะแสดงว่า
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นแบบภาพรวมทั้งหมด
ใช่ค่ะ
แต่พอเข้มข้นมากกว่าเดิมก็จะเป็นแบบแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เข้าใจง่ายในการที่จะเข้าไป
ใช่
ทำการประเมินอันนี้คือจะเป็นในส่วนของสถานบริการที่เข้าไปประเมินตนเองเข้าไปประเมินตนเองที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเข้าไปประเมินตนเองนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยค่ะใน Google ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ว่า COVID Free Setting นะคะ
ค่ะ
พอเราพิมพ์เข้าไปใน COVID Free Setting แล้วใช่ไหมคะ มันจะขึ้นเลยค่ะว่าเป็นแบบประเมินแต่ละ
ค่ะ
setting ว่ามันมี setting อะไรบ้าง
ค่ะ
เราก็เลือกการทำแบบประเมินไปเลยค่ะพี่ปุ๊ก
ค่ะ
แต่ว่าการทำแบบประเมินรอบนี้จะค่อนข้างลำบากนิดนึง คือเราจะต้องลงทะเบียนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้ก็อาจจะมีความลำบากมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็ยังอยากประชาสัมพันธ์ให้ทุกร้านทุก setting ได้ทำนะคะ
แสดงว่าทุกสถานประกอบการจะต้องทำการประเมินนี้มีอะไรบ้างคะในกิจการที่จะต้องเข้าไปทำ
ใช่ค่ะ
COVID Free Setting
อืม ถ้าในตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของร้านอาหาร
ค่ะ
ร้านตัดผม ร้านเสริมสวยนะคะ
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตลาดนัด ตลาดสดนะคะ
ค่ะ
ตลาดนัดก็จะเป็นอีกเกณฑ์ประเมินหนึ่งนะคะพี่ปุ๊กตลาด
แต่ก็อยู่ในนี้แหละอยู่ใน COVID Free
ใช่แล้วก็จะตลาดสดก็จะเป็นอีกเกณฑ์หนึ่ง แล้วก็
อืม
พวกผับบาร์คาราโอเกะนะคะ
ค่ะ
ในตอนนี้ แล้วก็ในส่วนของโรงภาพยนตร์
ค่ะ
แล้วก็โรงแรม สถานที่ออกกำลังกาย
ค่ะ
นวดสปานะคะ แล้วก็ตอนนี้จะรวมไปถึง COVID Free Setting ที่อัปเดตล่าสุดนะคะ จะรวมไปถึงโรงพยาบาล
อ
แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้วยนะคะ
ื ม
ที่อัปเดตใหม่ๆล่าสุดเลย
ที่จะต้องไปประเมินเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ที่จะต้องประเมิน COVID Free Setting ในตอนนี้นะคะ
แสดงว่าในตัวเกณฑ์มาตรฐานของ COVID Free Setting เนี่ยครอบคลุมในทุกกิจการ
ใช่ค่ะ
ทุกสถานบริการไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าโรงเรียนก็ต้องประเมินอันนี้
โรงเรียนก็ต้องประเมินค่ะ โรงเรียนเขาจะเป็นในเรื่องของไทย Stop Covid Plus สี่สิบสี่ ข้อ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ของเขาจะเป็น สี่สิบสี่ ข้อ
แสแสดงว่า พอแล้วถ้าเราเข้าไปในในตัวเว็บไซต์ที่จะไปประเมินมาตรการอันเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเราเลือกว่าเป็นสถานกิจการอะไรใดๆก็ตาม แต่ละกิจการนั้นข้อประเมินจะต่างกัน
ใช่ค่ะจะต่างกัน
อ๋อจะไม่เหมือนกันเนาะอ๋อ่แสดงว่าอย่างโรงภาพยนตร์ก็จะเป็นในส่วนการประเมินอีกเรื่องหนึ่ง
ใช ใช่ค่ะ
แต่ทั้งหมดของทุกกิจการจะต้องครอบคลุมในสามด้านก็คือด้านด้านจัดการสภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมด้านผู้ให้บริการแล้วก็ด้านผู้รับบริการ
ค่ะ อ่าแต่ข้อปลีกย่อยของแต่ละกิจการกิจกรรมนั้นๆจะแตกต่างกันไปอ๋อเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่า
ใช่ค่ะ
Covid Free Setting คืออะไร
ใช่ค่ะ
ใครที่ต้องเข้าไปรับการประเมินบ้างและและการประเมินนี้จะต้องมีการอัปเดตเรื่อยๆเมื่อไหร่คะหรือว่าประเมินครั้งเดียวจบ
ก็ ก็คือจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าร้านค้านะคะอาจจะมีคำถามว่าประเมินแล้วเราจะได้อะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยเราจะเหมือนสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่มาใช้บริการกับเรานะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเวลาเราประเมินแล้วผ่านครบทุกข้อแล้วใช่ไหมคะพี่ปุ๊กเราจะได้ใบรับรองออกมาเลยหรือใบ certificate
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ผ่านทางอีเมลของเราเลยนะคะ
ค่ะ
โดยใบรับรองเนี้ยจะมีอายุสิบสี่วัน
อื
อืมใช่ค่ะ
มแค่ครึ่งเดือนแสดงว่าถ้าถ้าหมดอายุสิบสี่วันปุ๊บ
ใช่ค่ะ ถ้าหมดอายุ สิบสี่ วันแล้วนะคะ เราก็จะให้มีการประเมินซ้ำ
ค่ะ
ที่ให้ประเมินซ้ำเพราะว่ามาตรการของเรานะคะ เพื่อกระตุ้นมาตรการของเราว่าเอ้ยมาตรการของเราเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิม เราก็เลยอยากให้มีการประเมินทุก สิบสี่ วัน
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราประเมินวันนี้นะคะ ครั้งแรกแล้วก็ยังติดในส่วนของข้อนั้นข้อนี้อยู่ แต่เราก็ยังอยากประเมินเพื่อเราจะให้ได้ใบรับรองออกมานะคะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
ค่ะ
เช้าอีกวันหนึ่งก็สามารถประเมินได้เลยค่ะ
อ๋อคือแสดงว่าป่ระเมินตัวเองได้อยู่เรื่อยๆ
ใช ใช่ค่ะ เหมือนแบบ
หากติดขัดข้อไหนก็เข้าไปประเมินใหม่ได้คือเหมือนแบบว่าเราต้องมาทำการแก้ไขในมาตรการต่างๆที่ภายในกิจการเราอาจจะไม่มีอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เราอาจจะดูมาตรการแล้วปุ๊บอุ๊ยข้อนี้เรายังไม่มียังไม่ครอบคลุมไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่ต้องเครียดนะคะเช้าอีกวันหนึ่งเราเข้าไปเมินประเมินใหม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมจนกว่าจะผ่านเกณฑ์อืม
ใช่จนกว่าจะผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้ใบรับรองออกมาพอได้ใบรับรองออกมาปุ๊บใบรับรองตัวเนี้ยจะมีผลแค่สิบสี่วัน
ค่ะ
เราก็ประเมินซ้ำได้อีกนะคะให้อยากให้ประเมินซ้ำเรื่อยๆเลย
อื ม เพราะฉะนั้นนะคะผู้รับบริการ ต่างๆนะคะก็สามารถสังเกตได้
ใช่ค่ะ
จะมีเดี๋ยวนี้จะมีติดเยอะนะเหมือนเหมือนอย่างที่เราไปห้างสรรพสินค้า
ใช่ ใช่
แม้แต่ร้านอาหารที่เป็น
ก็ต้องติด
อ๋อติดติดนะติดติดการประเมินผ่าน Covid Free Setting ไม่พอจะมีบอกเลยนะคะว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อพนักงานร้านนี้
ได้รับวัคซีน
ได้รับวัคซีนแล้วครบสองเข็มนะอ๋อบะเพ่ราะเมื่อวานนี้พี่ไปแมคโครแมคโครก็จะติดป้ายใหญ่เลยนะว่า
ใช่ ใช ใช่ค่ะ
ว่าพนักงานของเขาทั้งหมดได้รับวัคซีนหมดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมีมาตรการต่างๆเพิ่มขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ใช่แต่เฉพาะผู้รับบริการเองอย่างเดียวไม่พอตัวผู้ ให้นะคะก็จะต้องมีความปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ
ทั้งผู้ให้และผู้รับก็ต้องปลอดภัยทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะเราต้องเกิดความร่วมมือกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็ใน แอร์ COVID Free Setting นะคะ เราสามารถเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะคะ
ค่ะ
สามารถออกเป็นสติกเกอร์ให้ได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
ในกรณีที่สมมุติว่าเนี่ยร้านอาหารใช่ไหมประเมินตนเองแล้วว่าเราผ่าน
ค่ะ ค่ะ
และเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ
ค่ะ
มีการสุ่มประเมินเข้าไปนะคะ ก็ยังผ่านอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามาตรการเราค่อนข้างที่จะโอเค เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ก็จะออกเป็นสติกเกอร์ให้เลยนะคะ ว่าร้านเนี้ยได้ผ่านมาตรการ
ค่ะ
COVID Free Setting แล้ว
อ๋อแสดงว่าจะมีการสุ่มตรวจประเมิน
ใช่ค่ะ
ในแต่ละร้านภายในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มไปที่ไหน
ใช่
จะเป็นทางทางเจ้าหน้าที่ที่ไหนไปไปลงสุ่มคะ
ก็จะเป็นทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอนะคะ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
อ่า
โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
หลาย ๆ หน่วยงานนะคะ เราจะมีการสุ่มตรวจประเมินด้วยนะคะ
ค่ะเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน
ใช่ค่ะ
ในส่วนของภาคสาธารณสุขหรือว่าในส่วนของท้องถิ่นด้วยที่จะลงการตรวจประเมิน
ใช่ค่ะ ใช
เพ่ราะฉะนั้นนะคะ ห้างร้านหรือกิจการต่างๆกิจกรรมต่างๆที่ได้ประเมินตนเองไปแล้วในส่วน COVID Free Setting ไม่พอนะคะจะมีในส่วนของภาครัฐนี่แหละก็เข้าไปประเมินร่วมด้วยเพื่อสร้างค่วามมั่นใจ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ประเมินอย่างเดียวไม่พอมีมอบอะไรนะคะเมื่อสักครู่นี้
มีมอบใบใบรับรองด้วยนะคะ ให้กับร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยในเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ออกไปสุ่มตรวจประเมินนะคะ ตลาดทั้งหมด ยี่สิบ ตลาดนะคะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะใช่
อืมมีคร่าวๆได้ไหมคะบอกท่านผู้ฟังและคุณผู้ชมนิดนึงได้ไหมคะว่าไปตลาดไปที่ไหนกันมาบ้างแล้ว
อ๋อ ก็ถ้าในส่วนตอนนี้เราจะ ถ้าเป็นของอำเภอเอาเป็นอำเภอนครหลวงแล้วกันค่ะ
ค่ะ
อำเภอนครหลวงก็จะเป็นตลาด เอ่ออะไรนะตลาดตลาดตลาด
ตลาดเกียวทองไหม
ตลาดอ่าใช่ตลาดสุวรรณเกลียวทองนะคะซึ่งตลาดสุวรรณเกลียวทองนะคะ
อ่า ค่ะ
ตอนนี้ก็เรายกระดับให้เป็น COVID Free Setting เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะเราประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ให้ทุกตลาดเลยนะคะ
ค่ะ
ติดป้ายเลยค่ะว่าเราอ่ะได้รับวัคซีนครบแล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่ หรือว่าเพราะว่าในส่วนของอย่างเช่นนะคะ ตลาดเอกเซ็นเตอร์ที่บางปะอิน
ค่ะ
ตอนที่เราออกไปสุ่มตรวจประเมินใช่ไหมคะพี่ปุ๊กมีร้านเนี้ยที่ไม่ได้ติดป้ายว่ายังไม่ได้รับวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็เดินไปหาแล้วก็พาไปฉีดวัคซีนเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้รับวัคซีน
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เป็น่การเป็นการบอกบอกให้เราได้รับทราบด้วยเนอะว่ามี
ใช ใช่ค่ะ
ว่าท่านใดยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอืมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อเราจะได้สร้างความเชื่อมั่นนะคะ ว่าเออร้านเนี้ยเราก็เลยพาไปฉีดวัคซีนเลยนะคะ
ค่ะ
พอเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ เจ้าของตลาดนะคะ
ค่ะ
ก็เอาป้ายมาติดให้เขาเลยว่าเขาอะได้รับวัคซีนแล้ว
อ่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับ
ใช่ค่ะ
ผู้มาซื้อจับจ่ายใช้สอยภายในตลาดเองด้วยนะคะรวมถึง
ใช่ค่ะ
ผู้ขายนี่แหละก็เกิดความปลอดภัยด้วยนะเนื่องจากว่าตลาดเป็นในสิ่งที่
ใช่ค่ะ
มีคนมาใช้บริการเยอะอ่าแล้วก็มาแต่ละที่นี่คือทั่วอาทิตย์เลยแหละมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ
เยอะมาก มาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องร่วมมือร่วมกันนะ
ใช่ค่ะ
ฉีดวัคซีนอย่างเดียวไม่พอนะคะเรายังจะคงต้องปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอชที
M
ที เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่า วัคซีน ไม่ได้เป็นตัวป้องกันว่าไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ใช่
แต่เป็นเพียงการแค่ลดความรุนแรงของโรคและก็ลดการเสียชีวิตจากการเกิดโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องทำความเข้าใจด้วยสำหรับท่านที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มขึ้นไปแล้วนะคะก็จะจะยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเดิมอย่างเคร่งครัดด้วย ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะมีอะไรบ้างให้น้องยุ้ยช่วยทวนนิดนึง
อ๋อดีนะคะก็คือจะเป็นการเว้นระยะห่างนะคะ M ก็คือจะเป็นการสวมหน้ากากของเราตลอดเวลานะคะ
ค่ะ ค่ะ
H
อ่า H ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่บ่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ T ของเราจะเป็นการตรวจวัดอุณหภูมินะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราไปที่ไหนนะคะก็จะมีสังเกตดูตลาดเองก็จะมีด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
วัดวัดไอสแกนวัดไข้นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ตัวสุดท้ายค่ะ
T ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ
อ่าสแกนแอปไทยชนะนะคะในการลงทะเบียนเนอะว่าเราได้ได้มาใช้บริการในสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็เป็นการ
ใช่ ไทยชนะใช่ค่ะ ใช่
ง่ายต่อการสอบสวนโรคด้วยค่ะหากพบผู้ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นมาตรการ
ใช่ค่ะ
ดี เอ็ม เอช ทีที
S T T
เนี่ยนะคะยังคงจะต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดแล้วก็ยังคงต้องปฏิบัติกัน ค่อนข้างยาวนานแหละยังไม่รู้ว่าจะจะหมดกันไปเมื่อไหร่นะคะแต่ถือว่า อย่างไรก็ตามนะคะความปลอดภัยเรายังมีขึ้นมากมากขึ้นกว่าเดิมนะมากขึ้นกว่าสมัยก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เรามีวัคซีนขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่ ใช่
หากท่านใดยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะก็สามารถติดต่อรับการฉีดวัคซีนได้ที่ โรงพยาบาลใกล้บ้านโรงพยาบาลที่ท่านรักษานะคะเข้าไปสอบถามดูว่า
โรงพยาบาล
เพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลจะมีวันวันนัดการฉีดวัคซีนอยู่แล้วค่ะแล้วแต่ว่าจะมีสนามฉีดแต่ละอำเภอที่ไหนอะไรเงี้ยต้องติดตามข้อมูลข่าวสารกันให้ดีนะคะว่า
ฉีดวัคซีนอยู่แล้วใช่ ใช่
ว่าตอนนี้ช่วงไหนจะมีการฉีดวัคซีนกันบ้างนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะเนื่องจากว่าตอนนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยามี ผู้ที่รับการฉีดวัคซีนมากจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นอีก
ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะช่วยกันนะคะช่วยกันรณรงค์นะคะช่วยกันฉีดวัคซีนนะคะฉีดให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ปลอดภัยกันทั้งจังหวัดเนาะ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยจากการฉีดฉีดวัคซีนแล้วนะคะก็อย่าลืมมาตรการที่เราบอกไปก็ยังคงจะต้องปฏิบัติอยู่
คงเดิม
อ่าก็ยังคงเดิมนะคะและอีกไม่นานนี้สัปดาห์เร็วๆนี้จะเป็นสัปดาห์แห่งการท่องเที่ยวเลย
ใช
ถือ่ว่าเป็นการเปิดจังหวัดอย่างเป็นทางการนะคะกับงานอยุธยามรดกโลกนะคะยอยยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกจะจัดขึ้นในวันที่
พยายาม มรดกโลก สิบเจ็ด
ค่ะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกนะคะสโลแกนการปฏิบัติตัวที่เราจะมาเที่ยว
ยี่สิบหก
งานมรดกโลกครั้งนี้นะคะก็คือ
สอง
อ่าฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
สองเข็ม
พกบัตรประชาชนหนึ่งใบ ท่องเที่ยวปลอดภัยสุขใจอยุธยานะคะงานยอยยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกฉีดวัคซีนสองเข็มนี่หมายถึงว่า
ก็
ขยายความนิดนึงหมายถึงว่าไงคะ
หมายถึงว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มีใบ certificate ออกมาด้วย
ค่ะ
ใบรับรองในการฉีดวัคซีนมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เอามายืนยันเลยหน้างาน
ให้มายืนยันหน้างานหากไม่พกใบมาเพียงแค่
ใช่ค่ะ พกบัตรประชาชน
พกบัตรประชาชนใบเดียวนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะจะสามารถตรวจสอบท่านได้ว่าท่านได้รับการฉีดวัคซีนครบหรือไม่ถ้าหากไม่ได้รับการฉีดวัคซีนครบนะคะก็อาจจะไม่ได้ท่องเที่ยวในงานนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่หากเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ ยังไม่ได้
ฉีดวัคซีน
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะสามารถเข้างานได้แต่จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะคะพร้อมทั้งจะต้อง ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็มเอสที
ดี เอ็มเอส ทีที
ทีอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เที่ยวงานอย่างปลอดภัยนะคะเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการด้วยร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ค่ะ
ภาครัฐอย่างเดียวไม่พอนะคะพ่อค้าแม่ค้าอย่างเดียวไม่พอนะคะประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงานก็ต้องช่วยกันด้วยเพื่อค่
ใช
วามปลอดภัยนะคะเนื่องจากว่า จะมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเพราะทุกปีเราจะเห็นแล้วมีเยอะแยะเลยแต่
ใช่ค่ะ คนเยอะมาก
ใช่ ประชาชนภายในพื้นที่ไม่พอ
คนนอกพื้นที่
ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ต่างชาติด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าเปิดประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องช่วยกันรณรงค์แล้วก็ระมัดระวังด้วยเริ่มจากที่ตัวท่านเองก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
สวมหน้ากากถือว่าเป็นอาวุธที่สำคัญเลยตอนนี้นะคะเป็นเป็นอะไรที่สำคัญเลยนะ
ในตอนนี้
เว้นระยะห่างเหมือนอย่างเราตอนนี้อยู่ใกล้กันได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เราต้องมีการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน
อ่าต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านใดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยสักเข็มนะคะก็ต้องไปติดตาม ติดตามการฉีดวัคซีนนะคะได้ที่สถานบริการใกล้บ้านสถานบริการของรัฐใกล้บ้านของท่านนะคะในพื้นที่ของท่านว่ามีการนัดการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่นะคะสามารถสอบถามได้เลยนะคะ การฉีดวัคซีนเสียตังค์ไหมคะ
ไม่เสียตังค่ะ
อ่าไม่เสียตังค์นะคะเป็นการฉีดฟรีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะยังมี
ใช่
ยังมีวัคซีนอีก
วัคซีน เยอะ
อีกเยอะนะคะอีกจำนวนเยอะมากนะคะที่ยังรอท่านอยู่นะคะรอการฉีดให้ท่านนะคะให้ไปติดต่อเถอะค่ะ ว่าในอำเภอใดจะมีการฉีดอะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะคะหรือว่าสามารถติดตาม
ใช่
ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขดีๆที่เราจะมาฝากกันได้ทุกวันอังคารเช่นนี้นะคะแล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเองหรือว่าเว็บไซต์ของ หรือว่า Facebook ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะคะหรือว่าวันนี้วันนี้เราได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ COVID Free Setting เอ่อรู้แล้วว่า
Free setting
จริงๆแล้ว COVID Free Setting กับ Thai Stop COVID ทู Plus
เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
มันคือเรื่องเดียวกัน แต่เพียงว่า จะว่าเปลี่ยนชื่อไหม
ไม่มันมันเหมือนอาจจะเป็นการเปลี่ยนชื่อด้วยในแบบเราที่จะเตรียมการเปิดประเทศอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็น Covid Free Setting เพราะเราจะยกระดับขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ๊กใช่
ค่ะอืมเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้วันนี้แหละเชื่อว่าใครที่เคยคุ้นหูหรืออะไรยังไงก็ตามหรือเคยเห็นผ่านหูผ่านตาเวลาเราไปใช้บริการที่ร้านวันนี้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นแล้วว่ามันคืออะไร
แต่ถ้าในกรณีที่ คนที่แบบร้านค้าหรือว่าร้านอาหารหรือสถานประกอบการกิจการใดนะคะที่ทำไม่ได้ติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะพระนครศรีอยุธยานะคะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะคะจะให้คำตอบนะคะว่าทำยังไงเข้าระบบยังไงนะคะแล้วก็ติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะสอบถามได้เลยนะคะเรายินดี
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนเลยค่ะ
บอกเบอร์ตรงถึงกลุ่มงานเลยได้ไหมคะ
<laughs> เอาเอ่อเบอร์สำนักงานถ้าก็โทรเบอร์สำนักงานนะคะแล้วก็ต่อหนึ่งหนึ่งหกได้เลยค่ะ
อ่าจะ
กลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะคะจะมีคำแนะนำในเรื่อง
ใช่ค่ะ
Covid Free Setting เนอะหากสถานบริการห้างร้าน
ใช่ ทำไม่ได้
ใดๆที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินหรือว่ายังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเราต้องเข้าไปประเมินยังไงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณน้องยุ้ยมากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของ
ใช่ค่ะ ทำยังไง ใช่ค่ะ
Covid Free Setting เตรียมการเปิดเมืองเปิดประเทศนะคะตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ฮอตร้อนแรงมากเพราะว่าเราเริ่มเปิดประเทศมาได้สักพักแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยแหละเร็วๆนี้แหละเราจะเปิดจังหวัดอย่างเป็นทางการด้วยเพราะฉะนั้นกิจการกิจกรรมต่างๆก็ควรที่จะไปประเมิน Covid Free Setting ของตนเองเพื่อความปลอดภัยของผู้มารับบริการนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ใน ในวันอังคารหน้านะคะต้องติดตามกันว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันเกี่ยวกับสาระสุขภาพค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ